นี่ใครเขาเป็นใครอะ
สวัสดีค่ะ ว่าไงครับคุณลูก
ใครคือใครคือพ่อ
ฮะ
ไม่บอก
อ๋อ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  บอกอย่าบอกคุณผู้ชมนะว่าใครเป็นพ่ออ่ะฮะ
ไม่บอกละ นี่ไม่คือ
ให้หลอกๆก่อนเนาะใช่ป่ะจริงๆแล้วแทนตะวันน่ะคือพ่อของลูกคุณ <laughs> คชาคชาค่ะ สวัสดีครับ รอดูละครด้วยนะครับผมสองทุ่มครึ่งนะครับทางช่องเจ็ด เอช ดี นะครับ ถ้าเป็นดิจิตอลทีวีก็กดสามสิบห้านะครับ อะไรมีคนบอกว่าหลงด้วยเห็นไหมหลง พ่อลูกเขาคุยกัน
แน่
มาให้กำลังใจพ่อถึงที่ใช่ไหมวันนี้ใช่ป่ะพ่อถ่ายละครอีกเรื่องนึงอยู่ลูกก็มาให้กำลังใจ
เห็นแล้วลูกกดหัวใจเยอะๆเลย
หัวใจรัวๆเลยค่ะใช่ไหมหัวใจรัวๆเลยค่ะ
เรื่อยๆเลยแก
คือกดเองไม่ได้ลูก เปิดรอแล้วค่ะขอบคุณมากครับผมคชาเป็นพ่ออย่าเฉลยอย่าเฉลย อย่าเฉลย
อยากเฉลยอยาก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 เฉลย อยากจะเล
พอลูกเขาไลฟ์สด
ยได้ไหม
ได้ไหม เริ่ม
คืนนี้สนุกมากคืนนี้รู้ความจริงแล้ว
Yeah.
คืนนี้ก็ใกล้ได้รู้ความจริงแล้วนะฮะว่าใครเป็นพ่อของลูกคุณนะ บอกว่าเป็นพ่อลูกกันยังไม่เชื่อ อ้าว พ่อลูกกันจริงๆนะใช่ปะ ใช่ปะ
แต่ไม่บอกนะว่าพ่อเป็นใครในเรื่อง
ไอ้เยี่ยงอ่ะ
อะไร
ไอ้ยใหญ่ใหญ่เยี่ยงอ่ะไอ้เหี้ยไอ้ใหญ่ใหญ่เยี่ยงอ่ะอะไรพูดอะไรไม่ยูเยี่ยงเลยอ่ะ
อะ
กระสาบเป็นพ่อแน่นอน เอฟ ซี พ่อลูกครับขอบคุณมากครับคุณยูโรนะฮะคุณเป็นพ่อตัวปลอมนะครับคุณต้องหลบไปนะฮะ เราเป็นพ่อตัวจริงหน้าเหมือนกันนะเห็นไหม
พี่ยูโรมาเหรอ กี่ไลค์กี่ไลค์แล้วคน
ถ่ายละครเรื่องสาวน้อยร้อยไมล์อยู่นะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ อ้าย ไปก่อนนะเดี๋ยวก่อน
เก่งด้วย ไทยเก่งอะไรสักอย่าง
คนกำลังดูเยอะอยู่เลยเห็นไหม
ให้ดูก่อนให้ดูก่อน
ไป
เวลาพี่บอม
บอลไปไลฟ์สดก่อนไป
บ๊ายบา
โอเคเดี๋ยวไปไลฟ์สด
ยบ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่ฝากนี่นะ ฝากนางเอกคนใหม่ด้วย กำลังสวย ฝากฝาก
นี่นี่คือทรงผมทรงผมเลยนะดูดิ
ไม่ไลฟ์สดไอจี
คนคนคิ้วแบบขึ้นสูงมาก
นี่ฝากนางเอกฝากนางเอกมงคลคนใหม่ด้วยค่ะนี่
เออ
ฝากด้วยนะคนนี้ เรื่องใหม่มงคล
เบ้าเล้าเนาะ
พี่บอมไปแต่งหน้าแล้วทุกคนสวัสดีครับบ